สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็ที่เคยบอกว่าจะสาธิตวิธีการดีท็อกซ์ผิวให้นะคะ ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าวันนี้วัสดุของเราไม่ครบนะคะ ก็ จริงๆมันต้องมี 4 อย่างนะคะ ก็จะมีมะนาวน้ำผึ้งนะคะ นมสด แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ 4 อย่าง พอดีวันนี้ไม่มีมะนาวก็เลยยังไม่ทำให้นะคะ ก็เลยจะวันนี้จะมาสาธิตวิธีการ ทา day cream กับกันแดดนะคะ ให้ดูกันนะคะ ว่ามีวิธีการทายังไงบ้างนะคะ หลายๆรีวิวเลยที่บอกว่าการทาหลังจากทา day cream กับกันแดดแล้วเนี่ยทำให้แต่งหน้าง่ายมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาสาธิตว่ามันแต่งหน้าง่ายยังไงนะคะ ก็เริ่มจากอันนี้นะคะ มันจะมีอยู่ใน Bright Mask หรือ Soft Mask ขนาด 30 กรัมนะคะ เราจะแถมไปในกล่องด้วยนะคะ ก็สามารถที่เอามาใช้ได้ด้วยนะคะ ก็เมื่อกี้นุกเช็ดโทนเนอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเหลือสำลีกับโทนเนอร์ไว้อย่างนี้นะคะ ยังเปียกๆอยู่ ใช้เช็ดเลยนะคะ ก็ก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ ให้เช็ดก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีฝุ่นหรือสิ่งสกปรกเนี่ยมันอาจจะติดอยู่ตรงไม้พายนี้ได้นะคะ ก็เช็ดก่อน แล้วก็ใช้ day cream นะคะ ตัวนี้เนื้อครีมจะเป็นสีนี้นะคะ day cream ของเราตัวนี้ เนื้อครีมจะสีชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้จะหมดแล้ว ก็ป้ายลงไปเลย นะคะ แบบนี้ประมาณนี้พอนะคะ ไม่ต้องทาเยอะมาก เพราะบางทีบางคนลูกค้าบางคนซื้อไปแบบ ใช้แป๊บเดียวหมดแล้วนะคะ เพราะว่าทาเยอะมาก อันนี้คือจริงๆไม่ต้องทาเยอะมากนะคะ คือให้ทั่วหน้าก็พอแล้ว นะคะ แล้วก็วิธีการถูหน้านะคะ ถูเบาๆมือที่สุด แล้วก็ทาครีมนะคะ ถูย้อนรูขุมขนขึ้นไปนะคะ เพื่อให้ครีมเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้ามีความรู้สึกว่ามันหนืดแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะถูได้แล้วก็ตบเอา นะคะ ตบใบหน้าเอา ตบเบาๆนะคะ คือการรุนแรงกับใบหน้าเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเสียดสีกับใบหน้านะคะทำให้เกิดริ้วรอยหรือว่าสิวอักเสบขึ้นมาได้นะคะ เพราะบางทีสิวมันอาจจะอยู่แบบข้างในอะไรเงี้ย พอเราถูหน้าแรงๆนะคะ มันก็จะแบบผุดขึ้นมา ประมาณนี้นะคะ เราให้แห้งแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะใช้เป็นกันแดดนะคะ กันแดดของเราจะเป็นตัวนี้เลย นะคะ อันนี้เนื้อแบบ เนื้อบางเบามากๆเลยนะคะ ก็ ปกติใครที่ใช้กันแดดนะคะ ก็ใครที่ใช้รองพื้นนะคะ ไม่ต้องใช้รองพื้นแล้วนะคะ แค่ตัวนี้ตัวเดียวพอเลยนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลยนะคะ ก็ สำหรับ จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวทาให้ดูว่ามันจะไม่ได้วอกแบบ กันแดดคือบางตัวเนี่ยคือทาแล้วหน้าแบบลอยลงมาออกมาเลยนะคะ คืออันนี้ใช้ได้ทั้งคนที่ผิวขาวแล้วก็ผิวคล้ำนะคะ เห็นไหมคะ มันจะปรับผิวจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันจะขาวขึ้น ขาวขึ้นมันระดับของความขาวนะคะ มันแล้วแต่คนว่า มันจะขาวขึ้นกี่ระดับบางคนก็ขาวขึ้นแบบ2ระดับ3ระดับอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่สภาพผิวหน้าของแต่ละคนนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ ก็ วันนี้อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะแต่งหน้าให้ดูไม่ทัน <laughs> กลัวเวลามันหมดนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ นะคะ มันก็จะแบบเห็นไหมคะหน้ามันจะแบบเนียนขึ้นปกติถ้าเราใช้ <coughs> รองพื้นเนี่ยเพื่อให้หน้ามันเนียนนะคะ อันนี้ไม่ต้องเลย ตัวนี้เป็นกันแดดที่ได้ทั้งปกป้องแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยนะคะ เนี่ยปกติแล้วเราจะต้องรอให้มันแห้งสักพักนะคะ แต่กลัวไม่มีเวลาเดี๋ยวแต่งหน้าให้ดู ก็จะใช้เป็นแป้งของนุกปกติจะใช้เป็นแป้งฝุ่นเลยนะคะ จะไม่ใช้แป้งเนื้อแข็งเลยนะคะ นี่ใช้เป็นของโรตี ก็ แปะลงไปเลยนะคะ จริงๆต้องรอให้กันแดดแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ครีม นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดกันเป็นก้อนนะคะ ก็จริงๆแล้วต้องทำแบบนั้น แล้วก็ถูหน้าเบาๆนะคะ อันนี้นุกทำให้คร่าวๆจริงๆนะคะ เพราะว่ากลัวเวลามันหมด นะคะ ประมาณนี้ ก็คือเดี๋ยวทาให้ทั่วหน้านะคะ อันนี้คือแบบมันง่ายมากเลยอะคือปกติถ้าเราแบบผิวหน้าสภาพผิวหน้าเราแบบยังไม่ดีพอเนี่ย มันก็ติดเป็นคราบเป็นคราบอันนี้ไม่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ปัดแก้ม ไม่บางคนอาจจะมีวิธีการต่างกันนะคะ แต่นุกชอบปัดแก้มก่อน จะได้ดูว่าแบบมันเฉดสีไหนนะคะ แก้มก็ไม่ต้องปัดเยอะเลย ก็ปัดง่ายเหมือนกันนะคะ นี่ดูแก้มเริ่มแดงเรื่อยๆขึ้นมาแล้วนะคะ โอเค แต่งหน้าด้วยความรวดเร็วมาก <laughs> ไม่เคยเร็วขนาดนี้ นะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็น ตัวเราจะใช้เป็น Naked นะคะเหมือนกับด้านนี้ ก็จะใช้สีที่แบบ ธรรมชาติ นุกจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เพื่อแต่งออกมาให้มันธรรมชาติที่สุด แต่ว่าก่อนทาเนี่ยเราจะใช้เป็นสี นี้รองพื้นก่อนนะคะ ใช้แปรงของคนอื่นดีกว่า ก็จะมีแปรงให้เลือกเยอะมากสำหรับของนก <laughs> แปรงของนกเยอะมากนะคะ ซื้อไว้เยอะ นะคะ ก็ ทานิดนึง เสร็จแล้วก็ ทาเป็นสีที่บอกไปนะคะ เป็นสีนี้ <coughs> แปรงนุกจะใช้ต่างกันนะคะ เพราะว่า เลือกแปรงที่มันแบบเฉดสีแต่ละเฉดบางทีเราใช้สีขาวเสร็จเราไปทาสีดำต่ออะไรเงี้ย มันก็จะทำให้สีมันติดนะคะ พอดีเราจะเอามาใช้ สีขาวอีกทีนึงเนี่ย สีที่อ่อนอีกทีนึงเนี่ย มันก็จะแบบกลายเป็นสี อ้าวทำไมมันเข้มนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้กระจกอันนี้แล้วกันนะคะ ก็ทา ลงไป นิดหน่อยนะคะ นะคะ ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนแปรงอีกแล้วนะคะ ก็จะ ใช้สีที่ มันอ่อนลงนะคะ สีที่เข้มขึ้นไว้ตรงหางตานะคะ ตรงนี้ แปะลงไปปุ๊บ แล้วก็ทาให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ทาไปเป็นสามเหลี่ยม สีที่เข้มขึ้นจะใช้เป็นสีนี้นะคะ เห็นด้วย สีนี้ สีนี้นะคะ สีที่สอง มันก็จะแบบมีความเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ นี่ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้มันก็จะสวยงามกว่านี้นะคะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ blend ให้มันเข้ากัน วันนี้นะคะก็จะแต่งหน้าแบบเบาๆ เราก็จะไม่ใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะ ปกติก็จะใช้ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ แต่ว่าวันนี้จะไม่ใช้จะเป็นดินสอแทนนะคะ ดินสอเนี้ยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่สีดำ ก็คือวันไหนที่เราต้องการแบบเบาๆเนี่ย ก็จะไม่ใช้สีนั้นนะคะ ก็เขียนไปเลยนะคะ เขียนเหมือนอายไลเนอร์เลย แต่ว่าอันนี้มันเป็นดินสอ มันจะเขียนง่ายกว่าเยอะมากเลยนะคะ แค่นี้เอง เห็นไหมคะ แล้วก็ข้างนี้ต่อ ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ ตาก็จะแบบดูมีมิติขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ ก็ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปัดคิ้ว คือนกโชคดีหน่อยที่เป็นคนที่มีคิ้วอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้แค่ปัดไปเลย ไม่ต้องเขียนเลยนะคะ ก็ปัดไป มันจะเป็น ลืมให้ดูเป็นตัวนี้นะคะ ของ Etude เหมือนกันนะคะ นะคะ สีคิ้วเนี่ยให้มันเข้ากับสีผม เนี่ยมันปัดง่ายมากๆเลยนะคะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็น ถ้าแบบจะอยากจะดูแบบตาเบาๆหน่อยก็ใช้ตัวนี้นะคะ ทา อันนี้ยังไม่ทาให้ดูนะ เวลาจะหมดแล้ว แล้วก็ปัดเป็นดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่า เสร็จนะคะ ก็จะทาเป็นลิป ก็จะใช้เป็นลิป วันนี้จะใช้เป็นลิปสีนี้นะคะ ของ Etude เหมือนกันนะคะ ก็ทาให้ดู นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเราปัดขนตาแล้วนะคะ มันก็จะดูแบบตาแล้วก็จะสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ตัวนี้เข้าไปนะคะ ก็ตามันก็จะดูแบบโตขึ้นมานะคะ ปัดขนตาบนก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะ เวลาจะหมดแล้วขออภัยจริงๆ เดี๋ยวมีเวลานะคะ จะมาแต่งหน้าให้ดูกันใหม่แล้วกันแบบเต็มๆเลยนะคะ ว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะแบบ ประมาณนี้นะคะ ก็จะแตกต่างก็เหมือนแบบ ออกไปข้างนอกได้สบายแล้วนะคะ หน้าก็ไม่โทรมด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงมีอะไรดีๆจะมาแนะนำให้อีกนะจ๊ะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ